กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมือง
หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน และการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว เขตตรวจราชการที่ สิบห้า และประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อติดตามการประเมินผลการปฏิบัติงานตามประเด็นแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สอง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านรักไทย ตำบลหมอกจำแป อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนางดารุณีนิธิทวีกูล ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน ห้า แห่ง จำนวนลูกจ้าง ห้าสิบแปด คน ผลการตรวจไม่พบว่ามีการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าว แต่อย่างใด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดารุณีนิธิทวีกูล ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และคณะได้ตรวจเยี่ยม ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่จ้างแรงงานต่างด้าว เข้าทำงานภาคเกษตร ของนางสายพินกันทาน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชิดพงษ์ด่านบุญเรือง นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจเยี่ยม วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ สองทับสองพันห้า ร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมขุนลุมประภาสชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และตอบสนองนโยบายของรัฐบาล โดยมีนายเข็ม หงเจ็ด ป้องกันจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชน พึงพอใจ